Money Channel.
Read around สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการ Read Aloud นะคะ รายการที่จะนำเรื่องราวสาระดีๆจากโลกหนังสือมาฝากคุณผู้ชมทุกวันค่ะ
เมื่อพูดถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะ หลายคนก็คงจะนึกถึงประเทศที่มีวัฒนธรรมที่เก่าแก่ และเป็นประเทศที่มีความเจริญรุดหน้าทางด้านเทคโนโลยีเป็นอย่างมากค่ะ
และคนญี่ปุ่นเองนะคะ ก็เป็นคนที่มีบุคลิกที่มุ่งมั่นและก็จริงจังในขณะเดียวกันก็ยังขี้เล่นอีกด้วยค่ะ
และถึงแม้ว่าประเทศญี่ปุ่นจะเรียกได้ว่าเป็นประเทศที่ไฮเทคที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่ก็ไม่ลืมที่จะใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ
ก็เพราะจุดเด่นเหล่านี้ล่ะค่ะที่ทำให้นักเขียนท่านหนึ่งนะคะได้หยิบยกเรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นขึ้นมาเป็นแกนหลักในการถ่ายทอดเรื่องราวลงในหนังสือเล่มนี้ค่ะต้นไม้ใต้ดวงอาทิตย์ค่ะ ต้นไม้ใต้ดวงอาทิตย์เป็นผลงานเขียนของทรงกลดบางยี่ขันจากสำนักพิมพ์อบุ๊กโดยเป็นหนังสือภาคต่อจากหนังสือต้นไม้ใต้โลกและดอกไม้ใต้โลกซึ่งเป็นหนังสือที่รวบรวมการแก้ปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อมในมุมที่แปลกใหม่และเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์จากทั่วโลกส่วนเนื้อหาของหนังสือต้นไม้ใต้ดวงอาทิตย์เล่มนี้เราจะได้อ่าน 50 วิธีในการแก้ปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อมของชาวญี่ปุ่นที่ทั้งแปลกใหม่และหลากหลายซึ่งถูกกลั่นออกมาจากความคิดและจิตสำนึกสาธารณะของชนชาติที่มีทั้งความอ่อนน้อมและความคิดเชิงก้าวหน้าอย่างญี่ปุ่นค่ะและภาพประกอบของแต่ละบทในหนังสือเล่มนี้นะคะก็เป็นงานศิลปะที่เกี่ยวข้องกับการพับกระดาษแบบญี่ปุ่นที่เรียกว่าโอริกามิค่ะ
โดยผู้เขียนนะคะเขาได้เปรียบเทียบวิธีคิดของชาวญี่ปุ่นกับการพับกระดาษโอริกามิค่ะว่า แม้สิ่งที่ธรรมดาอย่างกระดาษ แต่ชาวญี่ปุ่นก็สามารถใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์ให้ออกมาเป็นงานศิลปะที่สวยงามได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะเราไปอ่านความคิดสร้างสรรค์แรกนะคะที่ช่วยให้คนขับรถช้าลงค่ะในบทคนลดคันเร่งค่ะญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีก้าวล้ำนำสมัยชาวญี่ปุ่นมีความมุ่งมั่นในแววตามีสัญชาตญาณของการเป็นนักประดิษฐ์อยู่ในสายเลือดโลกจึงได้เห็นนวัตกรรมแปลกประหลาดจากดินแดนอาทิตย์อุทัยอยู่ไม่ขาดแค่เพียงสร้างถนนสักสายยังใช้สมองแทบจะทุกอย่างอย่างการสร้างถนนสายดนตรีที่แนวคิดนี้เกิดจากความบังเอิญของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่อชิซึโอะชิโนดะที่ขับรถผ่านถนนที่เกิดรอยขูดบนผิวถนนจากรถแทรกเตอร์ทำให้เกิดเสียงสูงต่ำหลายโทน ด้วยเหตุนี้ทำให้เขาเกิดไอเดียที่จะสร้างถนนดนตรีขึ้น และด้วยความร่วมมือของหลายฝ่ายทำให้ถนนดนตรีหรือ Melody Road ประสบความสำเร็จในเวลาต่อมา
โดยการที่จะได้ฟังเสียงดนตรีที่ไพเราะ ผู้ขับรถจะต้องขับรถที่ความเร็วประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าขับเร็วเกินไปก็จะได้ยินเสียงเพลงที่มีจังหวะเร็วผิดปกติไม่น่าฟัง ซึ่งการสร้างถนนสายนี้เป็นการจูงใจให้ผู้ขับรถได้ลดความเร็วลงในช่วงถนนที่อันตราย ซึ่งได้ผลดีกว่าการติดป้ายให้ชะลอความเร็ว และยังสร้างความรื่นรมย์ให้กับผู้ที่ขับขี่อีกด้วยค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนั้นมีถนนดนตรีอยู่ด้วยกัน 12 สายทั่วญี่ปุ่นค่ะ และก็มีผู้ที่นำแนวคิดนี้ไปใช้ในประเทศต่างๆทั่วโลกอีกด้วยค่ะ
ช่างเป็นไอเดียที่สร้างสรรค์และสร้างแรงจูงใจในการรักษากฎจราจรได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ
นี่แค่เรื่องแรกเองนะคะ ก็ทำให้หนุ่งหนิงทึ่งในความคิดของชาวญี่ปุ่นแล้วล่ะค่ะพี่ย่อม
เรื่องความอัจฉริยะของชาวญี่ปุ่นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีเรื่องไอเดียสร้างสรรค์ที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการทางการได้ยินมาเล่าให้ฟังกันอีกค่ะ แต่ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ Read around.